เปิดภาพพระเอกอั้มพัชราภา ปล่อยรูปกอดริมทะเล หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เมื่อนางเอกสาวอั้มพัชราภาได้มีภาพถ่ายคู่กับหนุ่มหล่อคนหนึ่งในอินสตาแกรม จนหลายคนถึงกับแอบเชียร์ และตามส่องว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกัน ซึ่งหนุ่มคนนี้ชื่อว่านินชนินเตรัตนชัย โปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา เพราะเขาเป็นถึงนักธุรกิจทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา โดยทางด้านของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ได้ออกมาเฉลยสถานะของทั้งคู่ไว้แล้วว่า มีคนถามเข้ามาเยอะว่าหนุ่มข้างพี่อั้มคนนี้เป็นใคร เป็นเพื่อนในกลุ่มเฉยๆนะ คุณนินชนินเตรัตนชัย นักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยานั่นเอง ซึ่งแต่หลังจากที่ฝ่ายชายโพสต์รูปนี้ออกไป ก็ยังมีคนที่รู้จักได้เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุด อั้มพัชราภา ปล่อยช็อตเด็ด ดินเนอร์เข้มหัสวีร์ อุ๊ย ทะเลหวานมาก เปิดโหมดจิ้นเขย่าหัวใจแฟนคลับเบอร์สุดกันเลยทีเดียว สำหรับโมเมนต์ฟินจิกหมอนของอั้มพัชราภาชัยเชื้อ และเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล คู่พันนางซุปตาที่กำลังจะมีผลงานการแสดงร่วมกันอย่างเรื่อง ลมพัดผ่านดาว แต่ทว่าก่อนที่ละครจะลงจอให้แฟนๆได้ชมนั้น ทั้งคู่ก็ถือโอกาสดีปล่อยภาพถ่ายช็อต exclusive ที่ทั้งหวาน ทั้งฟิน ลงบนโลกโซเชียล ออกมาเรียกเสียงฮือฮากันก่อน ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวเป็นโมเมนต์ความน่ารักของอั้มพัชราภากับเข้มหัสวีร์ ในตอนที่ทั้งคู่ออกมานั่งทานดินเนอร์มื้อพิเศษร่วมกัน แถมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินและทะเลยามเย็นก็ยังช่วยส่งอารมณ์โรแมนติกได้ดีแบบสุดๆ จนบรรดาแฟนคลับแฟนละครที่เข้ามาเห็น จนบรรดาแฟนคลับแฟนละครที่เข้ามาเห็น ต้องสาดความเห็นถึงทั้งคู่รัวๆเลยว่า จิ้นได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ทะเลหวานมาก มุ้งมิ้ง น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ น้องไม่เขินแล้ว เคมีฟินมากๆเลยค่ะ เขินแทนแล้วค่ะ และอีกมากมาย นี่ขนาดแค่ภาพนิ่ง เคมีอ้ำเข้ม ยังดีจัดล้นจอขนาดนี้ เชื่อว่าถ้าละครออนแอร์เมื่อไหร่ แฟนๆคงได้เกาะติดหน้าจอฟินไปกับความหวานแบบตาไม่กระพริบแน่นอน